โอ้ธนกรธีระวงศ์ครับผู้รักษาประตูของพีเจเหนื่อยแล้วครับตอนนี้ เป็นลูกเตะที่มุมตรงของต้นกล้าเปิดโด่งๆเข้าไปผู้รักษาประตูรับไม่ได้ครับนี่ ให้สัญญาณเพื่อนเติมเกมไม่สูงเปิดมาไม่ผ่านครับสุพนัทยังตัดบอลไว้ได้ยังได้อยู่ที่พีเจอีกครั้งหนึ่งลำเลียงบอลขึ้นมาทางริมเส้นกัดซ้ายเปิดบอลตัดไปเก็บบอลไว้ได้ครับหมุนวนรอหาเพื่อนไหลบอลเข้ากลางฝากไปที่กลางเบาๆเปิดตามช่องมายังติดผู้เล่นหมายเลขสิบชลลิตครับ ตัดบอลตัดไว้ลูกนี้อยู่ที่กลางสนามพีเจขวางออกไปจังหวะนี้ว่าไงหมายเลขเก้าพีเจมีโอกาสวนคืนหลังมาที่เล่นหมายเลขเก็บขวางออกไปบอลจากไหนเปิดมาที่หน้าประตูโอ้โหไม่มีเพื่อนครับจังหวะนี้บอลผ่านหน้าประตูออกไปลูกยังได้อยู่ในการครอบครองของพีเจครับยกโด่งๆมาจังหวะนี้โด่งข้ามคานออกไป โอ้โหครับจังหวะของทั้งสองทีมนะครับ เป็นการตั้งเตะจากเส้นเขตประตูขึ้นมาของต้นกล้าครับผู้เล่นหมายเลขสิบสองเนี่ยสุพนัทโพธี สุพนัทเปิดโด่งๆมาไม่ผ่านพีเจลูกยังอยู่ในการครอบครองครับของพีเจเคลียร์บอลจังหวะนี้ออกมานะครับปณธรศรีลายครับ สกัดบอลออกมาได้จะเป็นลูกทุ่มของต้นกล้า ทุ่มเข้ามาจากริมเส้นทางด้านกลับขวา สุพนัท ทุ่มมาสั้นๆฝากมาที่เกียรติประวุฒิ ยังเบียดแย่งกันอยู่มงเคลียร์ออกไปครับ ชลวิทย์นะครับ ชลวิทย์บุญช่วยยังไงครับมงบอลออกไปจังหวะนี้ออกข้างจะเป็นลูกทุ่มเข้ามาครับของพีเจปากช่อง ทางริมเส้นด้านขวา ทุ่มโด่งๆมาจังหวะนี้ยังโหม่งบอลออกมาได้ครับนี่ณัฐวัฒน์ คืนหลังไปครับให้กับผู้รักษาประตูได้บอลออกมาด้านซ้าย ถ่ายบอลมาให้กับปณธรครับปณธรไหลบอลเข้ากลางสั้นๆตามช่อง หนึ่งสองออกไปด้านขวาครับนี่ของพีเจโอ้โหจังหวะนี้ครับสวยครับพีเจได้บอลไหลบอลเปิดมาที่หน้าประตูเวียงกันโอ้ โอ้โหเอาจนได้ครับนี่จังหวะนี้ครับนี่ ผู้เล่นหมายเลขเจ็ดครับ ของพีเจ สุภกิจเขียวโสภาครับ หนึ่งศูนย์แล้วครับตอนนี้ อีกครั้งครับตอนนี้พีเจ โอ้สกัดบอลลูกนี้ออกไปเป็นลูกทุ่มของต้นกล้าครับ ต้นกล้าจะได้ทุ่มจังหวะนี้ทุ่มมาไม่ผ่านครับพีเจยังโมงสกัดออกไปได้ครับ ที่ผู้เล่นหมายเลขสิบหก ธนกิจธีระวงศ์ครับมงเคลียร์บอลออกไปอย่าไปลูกทุ่มของต้นกล้าอีกครั้งหนึ่ง ทุ่มมาสั้นๆสกัดบอลมามาเข้าทางของพีเจพีเจสกัดบอลไว้ได้ครับนี่เปิดบอลยกไปสองหนึ่งอีกครั้งครับจังหวะนี้ว่าอย่างไรผู้รักษาประตูโอ้ยจับบอลมาแล้วพลาดครับมีโอกาสหมุนวนออกมาถ่ายบอลออกไปด้านขวามีโอกาสได้สอง จังหวะนี้จิ้มบอลออกไปครับเป็นบอลออกเส้นหลังสนามแล้วก็เจ็บนะครับนี่ผู้เล่นของ โอ้ผู้เล่นหมายเลขเก้าครับนี่ลงไปช่วยแล้วเคลียร์บอลออกไปครับ พีรพัฒน์สังเกตกิจจะเป็นลูกตั้งเตะจากมุมธงเข้ามาครับของพีเจปากช่องทางด้านทิศตะวันออกครับจะได้เปิดจังหวะนี้เข้ามา เปิดโด่งๆครับมามีโอกาสได้ขึ้นมาโอ้โห ตัวเล็กครับแต่ขึ้นเทคจังหวะนี้มองโด่งข้ามคานออกไปนิดเดียวครับผู้เล่นหมายเลขเก้านี่ทิติวุฒิโพธิวงศ์ครับมีโอกาสได้ขึ้นมงแต่ไม่ตรงกรอบ กรรมการให้สัญญาณตั้งให้ตรงจุดนะครับแล้วตั้งเล่นขึ้นมานะครับนวพลเปิดโด่งๆขึ้นมาไม่ผ่านผู้เล่นของพีเจยังสกัดบอลไว้ได้พีเจไม่ผ่านติดต้นกล้าต้นกล้าเปิดมายังได้อีกครั้งครับคืนมาที่บอลกลาง เก็บบอลไว้ได้ยกโด่งๆออกมาด้านขวาฝากมาที่ผู้เล่นหมายเลขสิบห้าครับจังหวะนี้แรงเกินไปเป็นลูกออกหลังสนาม ส่วนในสนามที่สองครับ ศูนย์ศูนย์นะครับยังไม่มีใครทำอะไรกันได้นะครับ มาดูจังหวะในเกมในสนามที่หนึ่งกันต่อครับ พีเจปากช่อง จังหวะนี้เป็นลูกออกไปแล้วครับ จะได้ทุ่มเข้ามาต้นกล้าทุ่มมาให้กับเพื่อนไม่ผ่านยังติดผู้เล่นหมายเลขหกเคลียร์บอลไว้ได้เบิ้ลบอลเข้ากลาง ติดพีเจพีเจสกัดไปยังได้อยู่ครับที่บริเวณกลางสนามลูกมงเคลียร์มาครับ เป็นลูกออกข้างสนามไปจะเป็นลูกทุ่มของต้นกล้า ต้นกล้าทุ่มมาจังหวะนี้ยังไม่ผ่านครับ ยังเคลียร์อีกครั้งครับปณธรศรีลาย ประการหลังตัวสุดท้ายของ พีเจ บอลเข้ากลางเบิ้ลออกไปด้านซ้ายยังได้บอลต้นกล้าจังหวะนี้มีโอกาสได้ส่องครับแต่มัน โดนไม่ดีครับพีเจตัดบอลไว้ได้เปิดออกมา ให้กับผู้เล่นหมายเลขเก้าจิ้มออกไปด้านซ้ายตัดบอลถึงเส้นหลังกระดกบอลขึ้นมาไม่ผ่านครับเคลียร์บอลออกไป จังหวะนี้เป็นลูกออกข้างสนามครับต้นกล้าจะได้ทุ่มเข้ามาทางริมเส้นด้านซ้าย
เอามาถ่าย สั้นมา
โดยพีรพัฒน์ครับพีรพัฒน์ฝากมาสั้นๆให้กับเกียรติประวุฒิ พีรพัฒน์ยกกระดกให้เกียรติประวุฒิเกียรติประวุฒิกระดกต่อมาจังหวะนี้มีโอกาสได้บอลบอลโอ้โห โอ้โหครับจังหวะนี้ครับมีโอกาสได้มงครับแต่ลูกนี้โด่งข้ามคานออกไป ผู้เล่นหมายเลขสิบห้าครับนี่ณัฐวัฒน์ครับร่มเย็น เปิดโด่งๆบอลกระชอกครับโอ้โหลูกนี้จับบอลไม่ดีครับ มันแรงออกไปเป็นลูกเลยเส้นหลังออกไปครับจะได้ตั้งเตะจากเส้นเขตประตูขึ้นมาของต้นกล้า
ยอดได้ยอดได้ ยอดยาต้องได้ใบเหลืองแล้ว
ยังใช้บอลโด่งเล่นกันอยู่ครับทั้งสองทีม จังหวะนี้ต้นกล้าเคลียร์บอลออกไปครับพีเจจะได้ทุ่มเข้ามาทางริมเส้นด้านขวา ทุ่มมาจังหวะนี้ครับพีเจบางบอลได้กระโดดสวยครับจังหวะนี้ว่าไงพีเจถึงเส้นหลังยิงอีกครั้งโอ้โห โอ้โหอีกครั้งครับผู้เล่นหมายเลขเจ็ดสุภกิจเขียวโสภาประตูที่สองแล้วครับตอนนี้ โอ้โหครับ สองศูนย์แล้วครับ เปิดมาจังหวะนี้ผู้รักษาประตูรับไว้ได้ครับ โอ้การนำประตูของ พีเจปากช่องเหมือนกันทั้งสองลูกเลยครับจากการผ่านจากเส้นหลังผ่านมา ให้กับผู้เล่นผู้เล่นหมายเลขเจ็ดเข้าไปชาร์จนะครับนี่ทำให้ขึ้นนำสองประตูต่อศูนย์มาดูเกมกันต่อจังหวะนี้ว่ายังไงต้นกล้าได้บอลพาบอลกระชากถึงเส้นหลังล็อกหนึ่งสองแล้วไม่ผ่านครับยังติดผู้เล่นของพีเจบังบอลเอาไว้ได้อยู่ที่มุมธงยังลวงบอลเปิดบอลดูดูมาจังหวะนี้ผู้ตัดสินบอกว่าฟาวล์ครับพีเจ
เกือบตกแล้วเอีย แค่บนไม่ได้เลย
เสียฟาวล์บริเวณมุมธงแล้วครับต้นกล้าจะได้เปิดจังหวะนี้เข้าไปโดยผู้เล่นหมายเลขห้าครับนี่ เกียรติประวุฒิ พชรสกุลวงศ์ครับ หรือสกุลเดิมพิประโคน เปิดโด่งๆมาจังหวะนี้โอ้ย ไม่ตรงกรอบครับ จะได้ตั้งแต่จากเส้นเขตประตูขึ้นมาครับพีเจเปิดโด่งมายังอยู่ที่กลางสนามเกียรติประวุฒิเบิ้ลต่อเปิดกระดกจังหวะนี้ว่าอย่างไรแรงเกินไปครับผู้รักษาประตูออกมาเคลียร์บอล เป็นลูกออกข้างสนามครับจะได้ทุ่มเข้าไปอีกครั้งหนึ่งต้นกล้าลูกนี้ว่าจะ บอลไปฉลับผู้เล่น พี เจ ครับออกเส้นหลังสนาม จะได้ตั้งเตะที่บริเวณมุมทุ่มเข้าไปครับทางด้านทิศตะวันตก นะครับ จังหวะนี้เกียรติประวุฒิ โอ้ยมีโอกาสได้ขึ้นมงครับแต่ไม่ผ่านผู้เล่นของ พี เจ ยังมงเคลียร์ไว้ได้จังหวะนี้บอลออกไป
ข้างหลัง
โอ้โหครับ พีเจยกโด่งๆขึ้นมาผู้รักษาประตูไม่ผ่านครับ ติดชลวิทย์นะครับ เคลียร์บอลออกไปจังหวะนี้เป็นลูกออกครับ พีเจปากช่องจะได้ทุ่มเข้ามา เป็นการแข่งขันในครึ่งเวลาแรกครับ ของทั้งสองสนาม ในส่วนสนามที่สองครับยังคงศูนย์ศูนย์ยังไม่มีทีมใดที่ทำประตูกันได้ นะครับ จังหวะนี้ ฟาวครับ ผู้เล่นของ พี เจ ปากช่องครับแล้วก็ได้รับใบเหลืองครับ จะได้เปิดจากเส้นเขตประตูขึ้นมาครับ พี เจ พี เจ ผู้รักษาประตูเปิดโด่งๆไม่ผ่านเกียรติประวุฒิครับสกัดบอลจังหวะนี้ออกข้างสนามออกไป ส่วนในสนามที่สองครับก็ยังคงศูนย์ศูนย์นะครับเนื่องจากไม่มีใครทำประตูกันได้ ถ้าทีมใดยิงประตูจะต้องได้เดินกลับบ้านว่างั้นเห็นโค้ชบอกนะครับสนามสอง <laughs> มาดูในสนามที่หนึ่งกันต่ออีกครั้งครับมาอีกครั้งพีเจไหลมาผู้เล่นยิงอีกครั้งครับโอ้โห โอ้โหผู้เล่นหมายเลขเจ็ดไม่ยิงส่งมาให้กับเพื่อนยิงครับจังหวะนี้ผู้เล่นหมายเลขห้า สามศูนย์ครับ ชินรัตน์ชินราชครับ ผู้เล่นหมายเลขห้าครับยิงให้พีเจขึ้นนำเป็นสามศูนย์ครับ เปิดมาลำเลียงเกมขึ้นมาเรื่อยครับต้นกล้าจังหวะนี้พาบอลขึ้นมาผู้เล่นหมายเลขสิบห้าโดนสกัดบอลไว้ได้ เปิดจังได้อยู่ครับ เปิดไปไม่ผ่านยังติดผู้เล่นของพีเจ ไหลบอลให้เกียรติประวุฒิเกียรติประวุฒิจะเปิดต่อจังหวะนี้จิ้มบอลให้กับผู้เล่นหมายเลขสิบเอ็ดต้นกล้ายังบังบอลไว้ได้ปั๊มบอลในจังหวะนี้ได้บอลอยู่ครับพีเจลำเลียงบอลขึ้นมาทางริมเส้นกลับขวาเติมเกมกันขึ้นมาฝากไปที่เบอร์สิบหกถึงเส้นหลังเปิดมายังไม่ผ่านครับผู้เล่นปาการหลังตัวสุดท้ายของต้นกล้าสกัดบอลจังหวะนี้ไว้ได้ลูกนี้เป็นลูกออกข้างสนามไปครับ จะเป็นลูกทุ่มของต้นกล้าทางริมเส้นกลับซ้ายจะได้ทุ่มเข้ามา เกียรติประวุฒิเกียรติประวุฒิได้บอลจังหวะนี้ว่าไงพีเจไม่ผ่านเบิ้ลบอลมาให้ กับเพื่อนผู้เล่นหมายเลขสิบสี่ครับนี่นวพลนวพลไม่ผ่านครับ ติดผู้เล่นของพีเจบางบอลออกไปง่ายๆครับเคลียร์บอลออกไป เกียรติประวุฒิ ยังได้บอลอยู่ในจังหวะนี้ในแดนของพีเจ ต้นกล้าได้บอลครับลำเลียงบอลขึ้นมาจังหวะนี้ออกไปครับเป็นการทัชบอลต้นกล้าจะได้ทุ่มเข้ามา ทุ่มมาให้เกียรติประวุฒิเกียรติประวุฒิออกมาที่ผู้เล่นหมายเลขสิบห้า ว่าอย่างไรจะไปเองปั๊มบอลมาได้ครับจังหวะนี้เปิดบอลมาที่ผู้เล่นหมายเลขเก้าอีกครั้งหนึ่งจิ้มเข้าไปลูกนี้ว่าไงโอ้โห เป็นประตูอีกแล้วครับที่ผู้เล่นหมายเลขเก้า ทิติวุฒินะครับโพธิวงศ์ครับนี่ผู้เล่นหมายเลขเก้า เป็นสี่ประตูแล้วครับตอนนี้ ลำเลียงบอลขึ้นมาเรื่อยๆครับต้นกล้า ไหลบอลให้เกียรติประวุฒิเกียรติประวุฒิต่อไปจังหวะนี้มีโอกาสได้สองครับโอ้โหลูกมันติดไซก้อยครับไป ทัชผู้เล่นของ พีเจครับออกเส้นหลังสนามจะเป็นลูกเตะที่มุมธงเข้ามาครับของต้นกล้า เกียรติประวุฒิยกโด่งโด่งขึ้นมาจังหวะนี้ว่าอย่างไรมีโอกาสเบียดแย่งกันยังได้อยู่ครับต้นกล้าได้บอลจังหวะนี้หมุนวนออกมา ยิงกลับเข้าไปไม่ตรงกรอบครับเป็นลูกออกเส้นหลังสนาม
มันไม่เห็นเขาเก็บมือไว้ ไม่ได้ถามไม่ได้ถาม
จะได้ตั้งเตะจากเส้นเขตประตูขึ้นมาครับโอ้ขออภัยครับเป็นลูก เตะที่มุมธงเข้าไปเปิดเดี๋ยวเรามีโอกาสได้ขึ้นบอลจังหวะนี้ผู้รักษาประตูโอ้โห โอ้โหปฏิกิริยาไวมากครับผู้รักษาประตูของพีเจครับนี่จากการเสียหลักไปแล้วยังกลับหลังมาเซฟบอลเอาไว้ได้ครับ ในจังหวะเมื่อกี้ครับโอ้โหผู้รักษาประตูของพีเจครับช่วยเซฟยืนโมงเน่งๆเลยครับจังหวะเมื่อกี้
ยิ้มยิ้มยิ้ม
เป็นลูก ตั้งเตะจากเส้นเขตประตูขึ้นมาของต้นกล้าครับยังมีเวลาอีกเยอะครับสำหรับต้นกล้า เปิดโด่งขึ้นมาในแดนของพีเจ
ไอโชค
ลูกยังได้อยู่ในจังหวะนี้ออกมาอีกครั้งเป็นจริงโอ้โห จังหวะการตาม ยิงตามน้ำจังหวะเมื่อกี้ครับนี่ตรงตัวผู้รักษาประตูอีกครั้งหนึ่งครับนี่ โอ้โหธนกรธีระวงศ์ครับผู้รักษาประตูของพีเจตามไปเก็บบอลไว้ได้บอลออกครับจะเป็นลูกทุ่มของพีเจ ในสนามที่สองครับน่าจะหนึ่งศูนย์แล้วครับนี่พีเจปากช่องโอ้ขออภัยครับ
ไม่ต้องรู้ เนลิน
เอส เอส Auto Max ครับน่าจะนำเสนสิริหนึ่งศูนย์ นะครับ เปิดมาจังหวะนี้ตามมาเคลียร์บอลออกไปได้ครับนวพลยกบอลโด่งๆข้ามมาให้กับชลวิทย์ชลวิทย์จังหวะนี้ช้าครับโดนสกัดบอลออกไปโดยผู้เล่นหมายเลขหกครับเนี่ยรัชนนท์เฉยโพผู้เล่นหมายเลขหกของพีเจปากช่อง ทุ่มมาครับให้กับผู้เล่นหมายเลขเก้าพีรพัฒน์พีรพัฒน์ไหลมาจังหวะนี้โอ้โห เอาแล้วครับไข่แตกแล้วไม่เหลือแล้วครับผู้เล่นหมายเลขสิบสี่ครับนี่ นวพลเพชรเอี่ยมครับ ตามขึ้นมาครับเป็นหนึ่งประตูต่อสี่ครับ เปิดบอลขึ้นมาพีเจฝากไปที่ผู้เล่นหมายเลขหกครับเนี่ยรัชนนท์รัชนนท์ยกบอลโด่งๆมาที่กลางสนามตัดจังหวะนี้ออกไปด้านขวาเติมเกมตามริมเส้นครับถ่ายบอลเข้ามาฝากมาที่ผู้เล่นหมายเลขสิบห้าคืนหลังมายังตัดบอลไว้ได้ครับ ยังได้บอลเปิดมาอีกครั้งพีรพัฒน์เติมมาจังหวะนี้ทันหรือเปล่าไม่ทันครับแรงไปลูกออกเส้นหลังสนาม จะได้ตั้งเตะจากเส้นเขตประตูเข้ามาครับ ในใกล้จะท่วงเทศกาลปีใหม่นะครับการสัญจรไปมาก็ให้ระวังถนนเส้นนี้ครับรถใหญ่จะวิ่งเยอะนะครับ รถบรรทุกอ้อย วิ่งเยอะมากนะครับ เพราะฉะนั้นการสัญจรบนถนนก็ให้ใช้ความระมัดระวังนะครับด้วยความห่วงใย จากพวกเรานะครับ มาดูเกมในสนามกันต่อครับจังหวะนี้ยังอยู่ที่ผู้รักษาประตูครับของพีเจปากช่อง นะครับยกโด่งๆขึ้นมาสัญญาณนกหวีดหมดเวลาการแข่งขันในครึ่งเวลาแรกครับสกอร์สี่ประตูต่อหนึ่งครับพีเจปากช่องขึ้นนำต้นกล้าอยู่ในสนามที่หนึ่งนะครับ ส่วนสนามที่สอง นะครับ เอส เอส Auto Max ครับนำเสนสิริอยู่หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับ สนามที่